สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูวอนะคะ วันนี้คุณครูวอก็มีเกมการศึกษา เกมจับคู่ความสัมพันธ์ สีกับบ้านมาให้เด็กๆได้เล่นกันค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเด็กๆรู้จักบ้านไหมคะว่าบ้านคืออะไร ใช่แล้วค่ะบ้านหรือที่อยู่อาศัยหมายถึงสถานที่ที่บุคคลในครอบครัวใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเป็นส่วนใหญ่ที่พักอาศัยนับว่าเป็นปัจจัยสำคัญและจำเป็นมากสำหรับการดำรงชีวิตของมนุษย์โดยทั่วไปและเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลต่อชีวิตความเป็นอยู่และสุขภาพของผู้อยู่อาศัยนั่นเองค่ะ เด็กๆรู้จักบ้านกันไปแล้วนะคะเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ วิธีการเล่นเกมนะคะเด็กๆสังเกตข้อที่1มีรูปถังสีใช่ไหมคะเด็กๆสีอะไรเอ่ยคะเด็กๆใช่แล้วค่ะสีแดงนั่นเองนะคะเด็กๆเด็กๆคะ ให้เด็กๆเลือกระหว่างบ้าน A กับบ้าน B บ้านหลังไหนคะที่เป็นสีแดง ใช่แล้วค่ะคำตอบคือบ้าน A เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อมา ข้อที่2รูปอะไรคะเด็กๆเหมือนเดิมใช่ไหมคะรูปถังสี A แต่เป็นสีอะไรคะเด็กๆสีเขียวเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆคะระหว่างบ้าน A กับบ้าน B บ้านหลังไหนมีสีเขียวคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะคำตอบคือข้อ B เด็กๆเก่งมากเลยค่ะต่อมาข้อที่3เด็กๆคะสีอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะสีม่วงนั่นเองเด็กๆเก่งมากเลยค่ะเด็กๆคะบ้าน A หรือบ้าน B คะที่เป็นสีม่วง ใช่แล้วค่ะคำตอบคือบ้าน A เด็กๆเก่งมากเลยค่ะต่อมาข้อที่4สีอะไรคะเด็กๆสีเหลืองเด็กๆเก่งมากเลยค่ะระหว่างบ้าน A กับบ้าน B บ้านไหนคือสีเหลืองคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะคำตอบคือข้อ B เด็กๆเก่งมากเลยค่ะและข้อสุดท้ายคือข้อ 5 สีอะไรคะเด็กๆสีน้ำตาลเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ บ้าน A หรือบ้าน B คะที่เป็นสีน้ำตาล ใช่แล้วค่ะคำตอบคือข้อ A เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเกมที่คุณครูนำมาให้เล่นสนุกกันหรือเปล่าเอ่ยแล้วในครั้งหน้าคุณครูจะมีเกมสนุกๆอะไรมาให้เด็กๆได้เล่นอีกอย่าลืมติดตามรับชมด้วยนะคะวันนี้คุณครูไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย